มันเป็นดอกไม้แบบ โลกสดใสของหนูไง เล็กดาวิกา
อ๋อ เล็กดาวิกาไหนเล็กดาวิกาที่โดนเหยียบหน้า
วงการเกมโชว์ถึงคราวต้องสั่นสะเทือน เมื่อพลังแห่งชายเหนือชายกำลังจะมาสาดกระจายบนเวทีแห่งนี้ เพราะนี่คือ Take Guy Out Thailand ขอเชิญพบกับตัวพ่อและตัวแม่แห่งวงการน้าเน๊กเกษเสพสวัสดิ์ปาลักวงศ์ณอยุธยา และกาละแมพัชรศรีเบญจมาศ
เดินทางมาถึง อี พี ที่ สิบเอ็ด ของ Take Guy Out Thailand ซีซั่นสอง
ค่ะ
เปิดเกมรุกปูเกมรับ
ค่ะ
โอ้โห ต้องเท้าความถึง อี พี ที่แล้ว อี พี ซึ่งเป็นตำนาน
โอ้โหคุณคะตำกันอยู่นานเลยล่ะค่ะเชื่อค่ะเชื่อว่าตำกันมานานแล้วล่ะค่ะ
ฮะ
ค่ะและที่สำคัญนะคะ สี่ห้า อี พี ก่อนหน้านี้เป็นอะไรไม่รู้ค่ะโพเดียมหลังขายดีตลอดเลย โนโน ว่างไหมคะเอาไม้กวาดไปกวาดหยักไย่นิดนึงค่ะ
ไม่เป็นไรคะนะ วันนี้อยู่เต็มคาถามาแล้ว
อะไร
ขยงมงเปียขยเป็นซิมขยาขยืนซี่มือพวกกระเปียเส้มาเปรียเปียเปียเปีย
อย่าสวดเลยอีเล็ก โอ้โห
นะคะ
เราทำได้
วันเนี้ย
เราทำ
เป็นวันของเราค่ะ
เล็กพี่เกรงว่ามึงจะทำอะไรมันเลวร้ายลงนะ
ค่ะ
ดูจากรูปคาถาแล้วเนี่ย
วันของเราอะไรวันโดนเหยียบหน้าของเราอะเหรอ
โอ้โหอันนี้ก็พนันซีซัวกบเกือบโดนเหยียบหน้าสามสิบตีนสิบห้าคนเลยนะ
คุณคะ โดน
เอาละเรียกหนุ่มโสดคนใหม่มาเติมเต็มหนะครับ
อ้าวขอต้อนรับออฟฟี่
ผมพูดเลย ผมไม่เชื่อว่าโพเดียมหลังอะไรมันจะฮอตขนาดนี้
ไม่รู้สินะ
รอบนี้โพเดียมหน้าน่าจะได้เป็นฝั่งเป็นฝาพิสูจน์ดูเลยหนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
Trying to hold my feeling out, know what's right. I find the best way I think that I might. I know you made it Nick of time, I'm calling on you. I think we're made of something. I think we're made of something.
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนุ่มโสด
ค่ะ
บอกทุกสิ่งที่คุณคิดตอนนี้มาครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อไมค์ วรวุฒิชูอำไพ
อุ้ยแนะนำตัวเลย
เออ
ถึงแม้ว่าจันทร์ถึงศุกร์ผมจะไม่ว่างนะครับ
อ้าวเหรอคะ
แต่ว่าถ้ามีคุณอยู่ข้างๆ ผมพร้อมที่จะว่างได้ทุกวันครับ
อ๋อ อ่ะ
เท่าที่ผมเห็นนะฮะ หนุ่มโสดคนนี้ดูน่ารักเป็นกันเองเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ
นี่เรียกอะไรสายหมีไหมเรียกสายหมี
อะไรประมาณนี้
อืมสายหม
โอเค
ี
ใครชอบตัวใหญ่กอดอุ่นๆ แล้วก็ผมแนะนำผู้ชายคนนี้เลยละกัน
ค่ะ
ถ้าชอบผู้ชายคนนี้ก็เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ
นิดนิดหน่อยหน่อย
ดับไปสามคนเหลือยี่สิบเจ็ดคน คุณโอเคนะจำนวนนี้
เออ
โอเคครับ
เออ มา เฟรม เกิดอะไรขึ้นกับคุณนะฮะ ดับไฟทำไมฮะ
คือเขาอย่างที่บอกอะเขาไม่ได้สเปคหนูอะคือเขาออกมาแล้วหนูรู้สึกง่วงหนูรู้สึกง่วงอะ
ง่วงเลยง่วง
เฟรมคุณยังไม่ลืมผู้ชาย
เห็นหนุ่มโสดคนนี้แล้วง่วงเลย
คุณยังไม่ลืมผู้ชายคนก่อนเหรอคะ
เสียใจมาก
ยังเสียใจ
โอ้
เฮิร์ตหนัก
อยู่ โอ
แล้วก็ต้องแล้วกันไปนะคุณ
้
แต่ต้องยอมรับคนนี้คุณก็สารภาพแล้วว่าเห็นแล้วง่วงจริง
ไม่ ไม่ใช่สเปคเลย
จีโน่น่าจะอธิบายได้ดีคนนี้เป็นยังไงฮะ
พี่เขาดูเป็นผู้ใหญ่
ครับ
อบอุ่น
อืม
ก็ตัวใหญ่เป็นหมีกอดแล้วน่าจะอุ่น
อืม อ๋อ
อืม
อย่างน้อยๆกาแฟคุณก็ไม่ต้องลำบากมายืนดึงหนวดละฮะ
เชื่ออะไร
ขอถังออกซิเจนค่ะ
เป็นได้หลายอย่างนะคะ
ใช่ค่ะ เห็นปุ๊บเนี่ยเออเขาก็ไม่ได้หล่อแบบเป๊ะเลยนะ แต่พอเห็นแล้วรู้สึกว่าเขาเหมือนคนอบอุ่นอะ
เออ อ๋อเหรอ
อืมแล้วเปิดออกมาปุ๊บเนี่ย อูมามิมากเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
I know you made it.
อู มามีเลยเหรอ รอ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 
เห็นแล้วมีแบบหม่อมอูมมากอะหม่อมอูมหมูหม่อมอูว่ะ
เออเห็นแล้ว อย่างนี้เลยค่ะ
อุ้ย
เล็กเป็นไงคนนี้
เหมือน เขาดูน่ารักดูอบอุ่นดูแบบเป็นผู้ชายแบบ โลกสวยอะไรอย่างนี้แล้วซึ่งเหมาะกับเราเราก็คนสวยไงเราก็เลย
โอ้โห
ลองเปิดไฟไว้ก่อนดูสิ
โทษนะคะ
ดอกไม้เราอ่ะเบ่ง
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่น่าเรียกด้วยดอกไม้มึงยืนจนเห็ดขึ้นแล้วตอนนี้นะ
มันเป็นดอกไม้ โลกสดใสของหนูไงเล็กน้อย
อ๋อ เล็กดาวิกาไหนเล็กดาวิกาที่โดนเหยียบหน้า
ปั้นจัน
อย่านะอีเล็กติดไว้หนึ่งตีนนะอย่าลืม
คนนี้น่าสนใจยังไงล่ะฮะ
พี่เขาแลดูมีอนาคตดีครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นเพื่อนกับพ่อจันได้ด้วย
เป็นเพื่อนกับพ่อจันได้ด้วย
เพื่อนพ่อเลยเหรอคะ
ผมไม่แน่ใจว่านี่เป็นคำชมหรือเปล่านะเพชรล่ะครับคุณดับไฟเลย
ใช่เพราะว่า พี่เขาดูเนิร์ดนะครับดู จะแบบออกธรรมดามากไปหน่อยนะครับใช่แล้วก็ ถ้าสมมติว่าเปรียบเป็นอาหารก็คงจะเป็นต้มจืดต้มจืด
โอ้โหไรรสชาติเลยเหรอ
โอ้สไปบอกว่าใครจะไปแซ่บเป็นแกงกะหรี่แบบเพชรอย่างนี้แหละฮะ
ไว้ไว้ไว้
ภูเขาคุณเปิดไฟไว้
ค่ะคือพี่เขาดูใจดีจังเลยอ่ะแบบอยากอยู่ในอ้อมกอดของพี่เขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วคืออยากจะบอกพี่ว่า ถ้าเกิดพี่อยากจะหาคนที่หน้าตาดีที่สุดอะยังไง หนูก็แพ้แต่ถ้าเกิดจะพี่จะหารักแท้ยังไงหนูก็ชนะค่ะ
เอาละหนุ่มโสด มียี่สิบเจ็ดคนอยากรู้จักคุณมากกว่านี้ครับมาเลยและดับไฟได้ทุกเมื่อถ้าคุณไม่ชอบใจ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับชื่อไมค์ครับผมชื่อจริงชื่อวรวุฒิชูอำไพครับอายุสามสิบเจ็ดปีครับตอนนี้ทำงานเป็นที่ปรึกษาการเงินครับตอนนี้เนี่ยผมมีสิ่งหนึ่งที่คลั่งไคล้อยู่ครับผมผมมีความคลั่งไคล้ในการเที่ยวญี่ปุ่นมากครับก็คือกะตั้งเป้าไว้ว่าปีหนึ่งเนี่ยจะไปประมาณสามหนซึ่งปีนี้เนี่ยไปมาแล้วสองครั้งหลังจากถ่ายครั้งนี้แหละครับก็เดี๋ยวจะบินไปญี่ปุ่นครับ ครั้งนี้เนี่ยผมจะไปดูสองงานพร้อมกันนะครับก็คือจะเป็นงานเทศกาลแห่ องคชาตองคชาต
องคชาต
ยักษ์ของประเทศญี่ปุ่นที่เมืองคาวาซากิครับแล้วก็จะไปดูเทศกาลดอกซากุระพอดีครับผมทุกครั้งก่อนที่จะไปญี่ปุ่นใช่ไหมครับ plan ของผมคือการไปญี่ปุ่นเนี่ยผมจะไม่ไปแบบไม่มีเทศกาลหนึ่งคือเอาผมเอาเทศกาลวางไว้ตรงกลางก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นผมก็ค่อย plan สถานสายการบินว่าจะไปสลับไปสลับมาแต่อย่างน้อยต้องมีเทศกาลอยู่ต้องมีเทศกาลอยู่ในในทริปทริปนั้นแน่นอนที่ผมไปเที่ยวญี่ปุ่นทุกครั้งเนี่ยผมจะไม่ค่อยมีของฝากเท่าไหร่ ผมจะไปทริปประมาณ ห้าถึงหก วัน ยุโรปผมก็อาจจะไปผมจะไปน้อยหน่อยยุโรปเพราะว่าเนื่องจากว่าผมอ่ะไม่ชอบนั่งเครื่องบินไกลมันเหนื่อยมันเสียเวลาส่วนใหญ่ผมก็จะมักจะถ่ายวิดีโอมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาแล้วก็อัพขึ้น YouTube ครับเพื่อจะเป็นแบบว่าเป็นบันทึกการเดินทางของผมเองที่ไปมาเคยมีหนุ่มญี่ปุ่นมาจีบไหมมี
มี
ถึงแม้ว่าจะคลั่งไคล้ญี่ปุ่นนะครับแต่ก็ยังชอบหนุ่มไทยครับผมฝากถึงหนุ่มๆสามสิบคนบนโพเดียมครับถึงผมจะชอบไปเที่ยวญี่ปุ่นแต่ถ้าหากมีคุณผมก็พร้อมจะไปทุกที่ครับอย่าเพิ่งปิดไฟผมนะครับ
เอาเอาเอา เออ
ดับไปสี่คน
จะ จะว่าไปดับเพิ่มไปแค่คนเดียวเองนะนั่นน่ะ เออ
คุณ plan เอาไว้เลยปีนึงต้องไปสามครั้ง
สามถึงสี่ครั้งครับ
คุณชอบอะไรที่นั่นครับ
โอ้โห
คือหนึ่งคือผมมีเพื่อนอยู่ที่ญี่ปุ่นเป็นคนญี่ปุ่นเลยนะครับก็จะไปส่วนใหญ่ก็จะไปไปเจอเพื่อนเรื่องที่หนึ่ง
อ่า ค่ะ
แล้วก็อย่างหนึ่งคือญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ เราไม่เข้าใจเขาเลยในการพูด
อืม
อืม
เราก็เลยอยากจะรู้ว่าคือไปเพราะว่าเราไม่เข้าใจเขาไง
อืม
อืม
ไปเพื่อค้นหาไปเพื่อแบบว่า เออมันความที่มันไม่เข้าใจเนี่ยแหละมันสนุกดีครับ
อืม
อืม มันท้าทายเนาะ
ใช่ครับ
คือเราไปอยู่ญี่ปุ่นช่วงหนึ่งไปเรียนด้วยแล้วก็ไป present งานเออแล้วแล้วก็ไปถ่ายหนัง เอ วี ค่ะ
ฮะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็ดนะคะ สมศักดิ์บุญมากนะคะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ ประกอบอาชีพอิสระนะคะ ถึงจะดูลุคเซอร์ๆแต่ถ้าเจอก็สอยได้นะคะ